Timeline Channel
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับ Timeline Channel นะทุกคนนะ วันนี้จะมา แลกเปลี่ยนความรู้นะครับกับเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับการต่อเหล็กทาบเหล็กนะทุกคน นะครับว่าทุกคนปัจจุบันนี้ต่อเหล็กทาบเหล็กกันแบบไหนนะครับ ถูกต้องตามหลักการที่เขาระบุไว้หรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมายกตัวอย่าง เหล็ก สองขนาด นะครับเล็กสุดไม่เล็กสุดนะฮะขนาด อาร์ บี ที่ใหญ่สุดก็คือ อาร์ บี เก้า นะครับเหล็กปลอกที่ใหญ่สุดก็ อาร์ บี เก้า แล้วก็ ดี บี ตัวนี้ ดี บี ยี่สิบห้านะคุณ นี่ก็จะเห็นหน้าค่าตาต่างกันประมาณนี้นะครับเหล็กสองขนาดนี้การต่อ เบื้องต้นเดี๋ยวผมจะมา เราค่อยมาดูการทาบ ต่อนะทุกคนนะ การทาบเหล็กข้ออ้อยนะครับเหล็ก ดี บี นะครับส่วนมากจะเป็นเหล็ก ดี บี ที่จะมีอ่าเขาเรียกหลักการที่มีหลักการนิดหนึ่งนะครับเพราะเป็นเหล็กเริ่มจะมี อ่า diameter ที่ใหญ่ขึ้นมานะครับสำหรับเหล็ก ดี บี นะครับ ระยะทาบก็ต้องมีการ ข้อมูลกันนิดนึงนะทุกคนนะก็คือ เหล็ก ดี บี นะครับมีหลักๆอยู่สองแบบนะครับในการทาบหรือว่าการต่อนะทุกคนนะโดยการ ซ้อนนะครับหรือ wrapping อ่าหรือ wrapping ภาษาปากีสนะครับและการทาบโดยการ เชื่อม นะครับซึ่งแต่ละแบบนะครับมีข้อกำหนดและข้อควรระวังต่างกันนะครับตามมาตรฐานของเขานะ นะครับประเภทของการทาบเหล็ก ดี บี นะคุณนะก็จะมีอย่างหนึ่งนะฮะการทาบโดยการซ้อน wrapping นะครับ ก็จะมีหลักการ อย่างนี้นะคุณนะเดี๋ยวแบบนี้กับแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายนะครับว่า ต่างกันยังไงนะครับ ซ้อน wrapping นะครับเป็นวิธีที่ใช้กัน โดยทั่วไปนะครับมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะคุณนะ หลักการก็คือนำเหล็กทั้งสองเส้นมาซ้อนกันตามระยะที่กำหนดนะครับแล้ว มัดด้วยลวดนะครับนี่คือการทาบนะครับระยะทาบ wrapping ก็คือระยะทาบ wrap length นะครับ length ก็คือ ระยะทาบความยาวของเหล็กนะครับขึ้นอยู่กับชนิดของเหล็กและขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะทุกคนนะ ว่า มันเป็นเหล็ก diameter เท่าไหร่นะครับ diameter น้อยก็ทาบน้อยมากก็ทาบมากอะไรประมาณนี้ครับตัวอย่างเช่น นะครับขึ้นอยู่กับ คุณภาพของเหล็กเลยนะคนนะเหล็ก เอส ดี สามสิบ เนี่ย ทาบ ไม่น้อยกว่า สามสิบ เท่าอ่าหรือว่า สามสิบ ดี ที่เขาพูดกันนะครับภาษาช่าง สามสิบเท่าของเส้นผ่าศูนย์กลางก็คือ สมมติว่าเหล็กสิบสองก็เอาสิบสองคูณสามสิบในประมาณนี้ สิบสอง สาม สามสิบหกก็คือสามสิบกว่าเซนอะไรประมาณนี้นะคนนะ เอส ดี สี่สิบ โดยโดยทั่วไปนะคนมาตรฐานเหล็ก มาตรฐานเหล็กทั่วไปที่ใช้กัน ในโรงงานอุตสาหกรรมโดยมากถ้าไม่ ถ้าไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะ inspect มากมายก็ไม่ถึง เอส ดี ห้าสิบ น้อยมากนะทุกคนนะส่วนมากจะเป็น เอส ดี สี่สิบ ไม่น้อยกว่า สามสิบหก เท่าแต่ว่าจริงๆแล้วนะฮะ ตามข้อมูลที่ที่ ได้ทำกันมานะครับก็คือ สี่สิบ เท่า ของ ดี บี นะครับ เอส ดี สี่สิบ เนี่ยต้อง สี่สิบ เท่านะทุกคนนะ สี่สิบ เท่าก็คือสมมุติว่า ดี บี สิบสอง ก็ สิบสองคูณสี่สิบ อะไรประมาณนี้ คือได้ความยาวทาบนะทุกคน เอส ดี ห้าสิบ ก็ ไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า เท่า ครับหรือว่า ห้าสิบ ดี บี นั่นเองนะทุกคนนะ ข้อควรระวังนะครับห้ามทาบในจุดที่มี แรงดึง สูงสุดเช่นกลางคาน กลางคานนะครับ เป็นจุดที่แรงดึงสูงสุดขอห้ามทาบตรงนั้นนะทุกคนนะ แต่ว่า เขาก็จะมี บางที่เขาก็จะบอกว่า เหล็ก เหล็ก บน ทาบกลางเหล็กล่างทาบริมอะไรประมาณนี้นะครับขึ้นอยู่กับแต่ละที่นะทุกคนนะ ผมก็เคยเจอมาหลายแบบแล้วนะครับการทาบโดยการเชื่อม welding ก็คือใช้ในกรณีที่ต้องการความแข็งแรงสูงหรือ พื้นที่จำกัดอ่าพื้นที่ที่ทาบไม่ได้ อะไรประมาณนี้นะทุกคน ส่วนมากเขาจะไม่เชื่อมนะครับเพราะว่าเหล็กมาโดนความร้อนแล้วเย็นกระทันหันเนี่ยมันก็จะทำให้เหล็กเสียเขาเรียกอะไร เสียแรงอัด นะครับข้อดีประหยัดพื้นที่ไม่ต้องใช้ระยะทาบยาวนี่คือการเชื่อม นะครับการเชื่อมต่อข้อเสียต้องใช้ช่างเชื่อมที่มีความชำนาญนะครับควบคุมคุณภาพการเชื่อมให้ได้มาตรฐาน ตามข้อกำหนดนั่นเองต้องใช้ลวดเชื่อมที่เหมาะสมกับชนิดของเหล็กด้วยนะครับต้องมีการตรวจสอบรอยเชื่อมเช่นการทดสอบ ด้วยสายตาหรือเอ็กซเรย์ในการ ในงานสำคัญสำคัญนะครับ มันมีกรรมวิธีหลายขั้นตอนเขาก็เลยไม่ค่อยได้ใช้กันในส่วนของการงานเชื่อมนะครับงานเชื่อมต่อเหล็ก นะครับ เพิ่มเติมก็จะเป็นหากเหล็กนะครับที่นำมาทาบมีขนาดต่างกันโดยให้ยึด ระยะทาบตามเหล็กที่ใหญ่กว่านะทุกคนนะเอาเหล็กใหญ่เป็นเกณฑ์นะครับ ตามระยะระยะทาบนะการทาบเหล็กต้องเป็นไปตามแบบแปลนนะครับหรือหากไม่มีให้ยึดตามมาตรฐาน มยผ หนึ่งอ่าหนึ่งหนึ่งศูนย์สามขีดหกสี่ นะครับหรือว่างมยผเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะทุกคนนะก็คือสมมุติว่าเหล็กเก้า นะครับการทาบก็ทาบก็จะประมาณนี้ทุกคนนะเพราะว่ามันไม่ได้แลบแลบไม่เยอะนะครับ การผูกปอกก็จะไม่มีปัญหา นะครับเหล็กเก้านี่ก็คือ ก็คือจากนี้นะทุกคนนะอันนี้ผมไม่ได้ on scale นะ ตรงนี้ เดี๋ยว นี่นะทุกคนนะ นี่ก็คือ สี่สิบ ดี นะครับระยะตรงนี้แหละ สี่สิบ ดี สมมติว่าเหล็กเก้าก็ เก้า สี่ สามสิบหก ก็ทาบ สามสิบหก เซนอ่าเหล็กเก้านะ ระยะทาบเนี่ย ศูนย์จุด ศูนย์จุดสามหก อืมนี่เหล็กเก้า ส่วนเหล็กอันนี้ ดี บี ยี่สิบห้า ก็ ระยะทาบก็ ยี่สิบห้าคูณสี่นะครับยี่สิบห้าคูณสี่ สิบ ยี่สิบห้าคูณสี่สิบ ก็หนึ่งเมตร นี่ระยะทาบของเขาก็คือ หนึ่งจุด ศูนย์ศูนย์ นี่ระยะทาบของเหล็ก ดี บี ยี่สิบห้า นะทุกคนนะ ทีนี้ถามว่าทำไมเหล็ก ดี บี ยี่สิบห้า เราจำเป็นต้องหักคอม้าหลบอย่างนี้นะครับจริงๆ ที่หักหลบก็เพราะว่า อ่า บางทีส่วนมากเหล็กตัวนี้จะเป็นแกนคานหรือแกนเสานะคนนะ อย่างแกนเสาแนวตั้งเขาจะช่วยรับแรงรับแรง รับแรง จากข้างบนลงล่างได้อย่างอย่างหักข้อแบบนี้นะครับอีกอย่างก็คือ เวลาเขามัดปอกนั่นคนนะ เวลาเขามัดปอก มันจะไม่ไม่ได้มีการเหลื่อมอย่างนี้นั่นคนนะเหลื่อมแล้วมันจะไม่สวย นะครับ นี่เหล็กที่มันใหญ่พอทาบแล้วเนี่ยการเหลื่อมมันก็จะเป็นอย่างนี้มันไม่สวย นะครับพอเราหักคอม้าปอกเราก็จะอยู่ในแนวเดียวกันอย่างนี้นึกออกไหมคนนี่ นะครับ ปอกก็จะได้อยู่แนวเดียวกันแบบนี้ อ่าคานก็จะได้ดูสวยถ้าอย่างนี้มัน ไม่สวยนะคนนะ มันจะกลายเป็นเกินเดฟ เกินเดฟไปนะครับเขา ส่วนมากจะนิยมใช้หักหลบแบบนี้นะทุกคนในส่วนของการทาบเหล็กใหญ่ๆตั้งแต่ว่ากันตั้งแต่สิบหกนะทุกคนนะสิบสองนี่พอได้อนุโลมได้แบบนี้นะครับแต่ถ้าเหล็ก สิบหกขึ้นมาเนี่ยต้องหักคอม้าแบบนี้อ่า นะครับระยะทาบก็ สี่สิบ ดี หรือว่า สี่สิบ dimension ของเหล็กนะครับนี่เป็นเหล็ก อ่า เอส ดี สี่สิบ นะทุกคนนะ ถ้าเป็น เอส ดี ทั่วไปก็ตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ สำหรับ การทาบเหล็ก นะครับโดยการยึดหลักการตาม แบบ มาตรฐานของเหล็กนั่นเองนะครับโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับหวังว่าอาจจะ ช่วยเพิ่มความรู้ให้เพื่อนได้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนคลิปนี้สวัสดีครับ